ผมกลับมาแล้ว แล้วผมจะมากินไอ้นี่โชว์ ไอ้นี่มันเป็นใคร ทำไมผมมันสั้น ดูในฉากดำไม่เห็นมันดูตรงนี้ ยับ ผมโดนบังคับให้ตัดผม ผมโดนบังคับให้ตัดผม เห็นเก้าอี้เก่าไหมฮะทำไมผมถึงต้องเปลี่ยนเก้าอี้ตัวนั้นมาเป็นตัวนี้ ดูนี่ฮะ ดูความที่แม่ง เอียง
น้ำในหูไม่เท่ากันเหรอ
ที่ลองฮะ ขอไปต้มน้ำก่อน ทุกคนได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้ที่ถูกสาปและตกอยู่ในอเวจีในถ้วย นี้ไหมฮะสำหรับทุกคนสิ่งที่อยู่ในถ้วยนี้คืออะไร สำหรับผมมันคือแบ็คโฮโอ้โหดูความแดงมาในกล้องสิ ดูความแดงมาในกล้อง โอ้เวน
ตุ้มเกิดมากูคันกี่ควาย